สวัสดีค่ะ พบกับครูแดงนะคะ ในช่วงครูแดงปลูกพืชผัก วันนี้ครูแดงพามาดูผักที่สวยๆ มีประโยชน์นะคะ มี4เหตุผลทำไมจึงต้องปลูกปูเล่นะคะ เป็นคะน้าพันธุ์หนึ่ง ซึ่งสวยแล้วก็มีประโยชน์มากมายนะคะ เทียบเท่าคะน้า แต่ในความรู้สึกของครูแดงคือเขาอ่อนมากเลย มาดูเหตุผลที่1คือสวยนะคะ ไปปลูกที่ไหนใครก็บอกว่ามันต้นอะไร มันเป็นประเภทไหน มีคนไปขอไปแล้วก็ไปปลูกหน้าบ้าน เป็นสิ่งประดับสวยงามประจำบ้านเลยนะคะ ครูแดงเคยปลูกริมรั้วแล้วก็สวยมีแต่คนถามว่ามันกินได้ไหมอย่างงู้นอย่างนี้เห็นไหมคะ เขาเหมือนกะหล่ำปีนะคะ เนี่ยเขาห่อแล้ว อันนี้เป็นพันธุ์ของครูแดงปลูกมาแล้วซื้อมาตั้งแต่พ.ศ. 50 นะคะ ต้นเดียว 20 บาท ก็ขยายพันธุ์มาเรื่อย ตายบ้างอะไรบ้างนะคะ จนปีนี้เนี่ยขยายพันธุ์ได้ประมาณสัก 30 ต้นใหญ่ๆนะคะ 3 รุ่น เนื่องจากว่าน้ำท่วมตายเมื่อปีแล้ว เหลือที่โรงเรียนแค่ต้นเดียวก็ไปขอพันธุ์เข้ามา ก็ได้ขยายพันธุ์ไว้ได้แล้วนะคะ นี่เขาสวยเห็นไหมคะในปลูกเป็นแปลงกำลังจะห่อนะคะ เขาจะสวยในหน้าหนาว แต่พอหน้าร้อนเนี่ยเขาก็คงตัวอยู่ได้แล้วเขาก็จะเริ่มมีแขนง เดี๋ยวครูแดงจะให้ดูว่ามีแขนงตรงไหนนะคะ เขาจะสวย 2 วิธีที่2อย่างที่2คือปลูกง่ายๆ ครูแดงไม่ได้มีพิถีพิถันอะไรเลย แค่ว่าดินปลูกธรรมดาอันนี้เป็นกระถางใหญ่ที่โตขั้นตอนแรกครูแดงก็ปลูกในกระถางใหญ่ๆที่ตอนแรกนะคะ เนี่ยปลูกลงดินก็เป็นแค่ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ธรรมดานี่เองค่ะ อันนี้อยู่ในวงอันนี้ครูแดงเลี้ยงใหม่เลย เพิ่งปลูกเมื่อสัก3อาทิตย์ที่แล้วนี่นะคะ นี่เลี้ยงในวงใหม่ อันนี้ล่าสุดจะมีขี้วัวจะมีพวกใบไม้มีฟางกบ เขาชอบแดดลำไรนะคะ มีแดดบ้าง ถ้าไม่มีแดดเลยต้นจะยาว เขาก็จะสวยแบบนี้ มีแดดสัก 50% เหตุผลที่3คืออร่อย เขาอร่อยแทนคะน้าได้ เป็นผักที่ปลอดสารปลอดภัยแล้วก็อร่อย อันนี้ครูแดงก็ชอบเอามาต้มมาม่า หรือผัดพวกผัดหมูกรอบพวกอะไรแทนได้เลยนะ ทำราดหน้า มีเวสต้นนี่มันก็จะกรอบไปไหมคะ ฟังเสียงเขาจะกรอบแบบนี้ แล้วต้นเขาเนี่ยไม่แข็งเลยนะคะ เนี่ยเด็ดได้ง่ายแล้วก็จะนุ่ม จะอ่อนกว่าคะน้าอีกนะคะ นี่มาดูเดี๋ยวครูแดงทำหมูบาช่อนะคะ ลงคลิปไปแล้ว ก็พอดีมีปูเล่ก็เอามาสาธิตให้ดูว่า หมูบะช่อกับ ปูเล่ที่ปลูกเขาไว้เนี่ยก็เป็นอาหารที่ปลอดภัย ยามไม่มีอะไรก็ทานมาม่านะคะ ถ้าใครสนใจเรื่องอาหารและปลูกพืชผักนะคะ ติดตามครูแดงได้เลยในครัวติดโบ By ครูแดง อันนี้เป็นหมูบะช่อนะคะ จะยาวไปนิดนึง ก็ดูทำอาหารไปด้วยนะคะ มาดูว่าปูเล่ของเราเนี่ย เราก็จะ ทำยังไงในการใส่มาม่าใส่พวกเหมือนคะน้าทั่วไปเลยนะคะ นี่เป็นเคลนะคะ เคลเป็นผักชนิดใหม่ที่ครูแดงสนใจ แล้วนำมาปลูกแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังจะนำเสนอให้ดู นี่นะคะ ใบเขาใหญ่มากเลย แล้วก็ ปลูกชนิดที่แบบไม่มีอะไรมากวนเลยอะค่ะ แล้วก็ทานได้ ถ้าใครคิดจะทำราดหน้าขายนะคะ นำเสนอให้ปลูก ประเภทนี้ ครูแดงไม่ได้ซื้อเป็นซองมานะคะ ได้มาต้นเดียวเมื่อพ.ศ. 50 นู่นนะคะ ก็ถนอมเขามาเรื่อย ปลูกเรื่อย ไปอยู่ไหนก็เอาไปปลูก ใครมาขอก็ให้หมดนะคะ ปีนี้กำลังจะมี นี่นะคะ เขาเหมือนกับคะน้าทั่วไปเลยนะคะ ก็อร่อยเลยนะคะ นุ่มๆ จะนุ่มกว่าคะน้าอีกนะคะ นี่เรามาดู นะสวยๆ ช่วงนี้กำลังห่อนะคะ ก็เด็ดมาทานทีละ กาบทีละกาบแบบนี้นะคะ อย่างผัดน้ำมันหอยหรือผัดคะน้าหมูกรอบแค่กาบสองกาบเนี่ย เขาก็พอแล้วนะคะ มาดูเหตุผลที่4คือแมลงไม่กวน ปลูกเท่าไร พวกแมลงพวกอะไรไม่เหมือนกับพวกคะน้าทั่วไป หรือพวกกะหล่ำปีหรือผักประเภทอื่นนะคะ ปลูกเขาแบบเนี้ย ปลูกง่ายๆแบบนี้นะคะ นี่เป็นกะหล่ำปีที่ครูแดงทดลองปลูก ในแปลงเดียวกันในอยู่ในสวนเดียวกันเห็นไหมคะ แมลงเต็มเลย นี่ครูแดงจะต้องรีบตัดออกเพราะว่าจะดึงแมลงเข้าสวนนะคะ ก็คือไม่ค่อยทานด้วย ก็ลองปลูกดูว่ากะหล่ำปีเนี่ยเขาลงหัวง่ายๆครูแดงลองมาปลูกแล้วรู้สึกไม่ชอบ เพราะว่าแมลงมาเต็มเลยเห็นไหมคะ คงต้องตัดทิ้ง เพราะว่าจะได้เอาส่วนที่ แมลงไม่กินอะไรเงี้ยเอาไว้จะได้ไม่ดึง แมลงที่มาทำสวนเราเสียหายด้วยนะคะ เห็นไหมคะเขาไม่มีสักจุดเลยที่แมลงทานนะคะ นี่เป็นเหตุผลดีๆจากการปลูกปูเล่เนาะ ติดตามครูแดงได้นะคะมีของสวยๆมีอาหารอร่อยๆประกอบอาชีพนะพร้อมที่จะ ให้ความรู้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ